โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคืนวันนี้เหมือนเดิมนะครับคลิปแรกสามคู่ก็คงจะต้องเอาฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติทั้งสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้นะครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มกันก่อนนะครับมาซิโดเนียครับจะเปิดบ้านเจอกับคาซัคสถานมาซิโดเนียเนี่ยเกมที่แล้วอุ่นเครื่องเปิดบ้านเสมอกับสโลเวเนียมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนำก่อนนะครับแต่ว่าไปโดนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่เก้าสิบบวกเจ็ดเลยครับถือว่าเลยไม่ชนะในเกมนั้นครับแต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์ที่เข้ามาหนาตาทีเดียวครับพวกดาวดังอย่างเอสการอลิโซสกี้จากลีดส์ยูไนเต็ดพวกเอลิฟส์เอลมาร์จากนาโปลีนะครับแนวรุกก็มีโกลันปานเดฟจากเจนัวแล้วก็รวมไปถึงอเล็กซานดราทาคอฟสกี้นะครับเป็นสี่ตัวหลักของมาซิโดเนียในชุดนี้เลยนะครับฝั่งของคาซัคสถานเนี่ยอกหักไม่ได้ไปยูโรนะครับลงเล่นคัดบอลโลกเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับยูเครนมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆชุดนี้มีอเล็กเซเนโกเยฟจากที่ลงสนามมากสุดในทีมชุดนี้นะครับมีอิสลามเบกคูอัดแล้วก็รวมไปถึงกองหน้าจอมเก่าอย่างอเล็กเซสโคทินนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับก่อนเกมเขายกให้มาซิโดเนียเหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นอยู่แล้วนะครับผมมองว่าเป็นเกมหนึ่งครับที่ผมยังเชื่อใจในมาซิโดเนียนะครับเอาง่ายๆถ้าใครได้ดูเกมที่เล่นกับสโลวาเนียเนี่ยเล่นดีครับเพียงแต่ว่าไปหลุดสมาธิในช่วงทดเจ็บเท่านั้นนะครับดูแล้วเหนือกว่าคาซัคสถานเยอะพอสมควรครับเอาง่ายๆว่ามาซิโดเนียเล่นตามเสียงเชียร์อยู่แล้วครับกำลังเตรียมความมั่นใจก่อนไปยูโรรอบสุดท้ายด้วยวัดใจไปที่มาซิโดเนียครับผมมองว่าจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับขยับไปที่เวลาห้าทุ่มตรงนะครับฟินแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเอสโตเนียฟินแลนด์เนี่ยคืนนี้จะเล่นที่เมืองเฮลซิงกินะครับฟินแลนด์เนี่ยได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายนะครับดังนั้นเตรียมความพร้อมคืนนี้เข้มข้นแน่ครับเกมล่าสุดคือการอุ่นเครื่องแพ้สวีเดนไป ศูนย์สอง นะครับตัวหลักๆทีมชุดนี้ได้ทีมสปาร์คกัปตันทีมนะครับที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้นะครับที่เหลือเนี่ยก็มีเฟดิกยานเซนจากเอาส์บวกมีมาคุตฟอร์ดนะครับกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับในรายของติมูปุกกี้ครับกองหน้าตัวเก่งจากนอริชซิตี้นี่มีปัญหาการบาดเจ็บเอาง่ายๆว่าก็คงต้องไม่ให้ลงในเกมแบบนี้ครับเพื่อให้หายทันยูโรรอบสุดท้ายนะครับฝั่งของเอสโตเนียเนี่ยเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะลิทัวเนีย หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลบอลติกครับตัวหลักมีวลาดิสลาฟเกรดาจากเฮลซิงบอกนะครับมีคอนสแตนตินวาซิลเยฟกัปตันทีมครับแล้วก็มีกองหน้าดาวซัลโวของทีมอย่างเฮนรี่อานิเยนะครับเคยเจอกันมาล่าสุด สอง องพันสิบเก้า ในเกมอุ่นเครื่องนะครับเอสโตเนียชนะ สองหนึ่ง นะครับก่อนเกมฟินแลนด์ถูกยกให้เหนือกว่าแน่เพราะว่าเล่นในบ้านนะครับคือผมมองว่าฟินแลนด์ชุดนี้ถือว่ายกระดับขึ้นมาดีมากนะครับเอาง่ายๆว่าได้ไปเล่นยูโรรอบสุดท้ายด้วยแม้ว่าไม่มีติมูปุกกี้ครับแต่ผมมองว่ายังเหนือกว่าเอสโตเนียพอสมควรนะครับวัดใจฟินแลนด์ครับเล่นในบ้านต่อหน้ากองเชียร์น่าจะชนะแน่ไปลุ้นประตูที่สองนะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งครับเกมอุ่นเครื่องระหว่างฮังการีครับจะเปิดบ้านเจอกับไซปรัส ฮังการีเนี่ยก็ได้ไปยูโรรอบสุดท้ายนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดบุกชนะอันดอร่ามา สี่หนึ่ง นะครับดาวดังชุดนี้ก็นำโดยปะการหลังอย่างวิลลี่ออบานจากอาเบไลซิกนะครับตรงกลางมีอดัมนากี้จากบริสตอลซิตี้กองหน้าอดัมซาไลจากไมล์นะครับรวมไปถึงโรลันซันไลกองหน้าจากไฟบวกครับเป็นตัวชูโรงฝั่งของไซปรัสเนี่ยอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสโลเวเนียมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับมีตัวหลักๆอย่างเกกอลิสคาทานอสจากโฟซิโนเน่นะครับกองหน้าเนี่ยก็คือคนที่เก่าที่สุดในทีมครับเดมิทิสคริสโตฟี่นะครับลงเล่นไป ห้าสิบเจ็ด นัดในทีมชาติยิงไป แปด ประตูนะครับเจอกันผลล่าสุดคือเกมอุ่นเครื่องปี สองพันสิบเจ็ด เป็นไซปรัสที่เอาชนะ สองหนึ่ง ด้วยซ้ำไปนะครับแน่นอนก่อนเกมเกมนี้เล่นที่บูดาเปสต์ฮังการีเป็นเจ้าบ้านต้องยิงถึงสองประตูคือฮังการีเหนือกว่าแน่ครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะยิงขาดในเกมแบบนี้ครับเอาง่ายๆก็ต้องเล่นถนอมตัวเหมือนกันในขณะที่ไซปรัสเวลาเจอฮังการีก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับยกระดับขึ้นมาเหมือนกันวัดใจไปที่ไซปรัสนะครับผมมองว่ามีมุมเสมอหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูครับสรุปวันนี้สามทีมครับชอบไปที่มาซิโดเนีย ชอบไปที่ฟินแลนด์ และชอบไปที่ไซปรัสนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ที่ YouTube ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย